ตั้งแต่ล้างถ้วย ตั้งแต่
ล้างถ้วยเลยบ่
<laughs>
ป๊าด
ล้างถ้วย
อันยุคแรกเลยเด้อนี่ แม่ยุคแรกเลยเด้อนี่
ล้าง
ครับ ครับ เอา โอเคครับแม่ โอเคครับ โอเคครับ นุกอยากร้องเพลงให้ฟังก็ซื้อเป็นพลังวิเศษ เป็นเพลงเนี่ย เป็นเพลงที่มอบให้กับ FC ทุกคน
ที่รักพลังวิเศษของฉันคือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอ มันโคตรมีความหมาย
จับให้ แล้วจับให้แล้วก็เต้น
เป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป
ขอบคุณพ่อกับแม่ ที่เลี้ยงลูกชายคนนี้มา ที่ทำให้ลูกชายคนนี้เกิดมา แล้วเลี้ยงถนอมอย่างดีตั้งแต่เล็กจนโต ทำให้ลูกชายคนนี้ได้เป็นคนดีของสังคม ได้เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ รักพ่อรักแม่นะครับ
ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกที ที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ เป็นพลังวิเศษให้ฉัน